ในเดือนสิงหาคม ในปีค.ศ. 2007 คือจุดเริ่มต้นของเรื่องปรากฏการณ์ที่โด่งดังไปทั่วโลก ของเด็กหญิงวัย 12 ปี ที่ถูกพบเป็นศพ กับรองเท้าผ้าใบยี่ห้ออาดิดาสที่ชายหาด บนเกาะเจดีไดอา และเรื่องราวจะลงเอยอย่างไร เราไปรับชมมาพร้อมกันเลยครับ ทะเลสาลิดคือทะเลที่ค่อนข้างซับซ้อน ซึ่งครอบคลุมระหว่างรัฐบริติช โคลัมเบีย และรัฐวอชิงตัน ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีกระแสน้ำไหลเวียนและซับซ้อน โดยจุดเริ่มต้นของคดีนี้ ย้อนกลับไปในเดือนสิงหาคม ในปีค.ศ. 2007 โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้พบชิ้นส่วนเด็กหญิงอายุเพียง 12 ปี ที่สวมรองเท้าผ้าใบอาดิดาสที่ชายหาดบนเกาะเจดีไดอา และเมื่อเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบข้างใน ก็พบกับเท้าของมนุษย์ เจ้าหน้าที่จึงนำชิ้นส่วนนั้นไปตรวจสอบในเวลาถัดไป แต่ทว่าการพบชิ้นส่วนเพียงชิ้นเดียว อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่ถ้าหากว่าความแปลกของคดีนี้ คือ 6 วันหลังต่อมา เจ้าหน้าที่ได้มีการพบเท้าข้างขวา ที่ใส่รองเท้ายี่ห้อรีบุ๊กบนเกาะกราบิโอลา ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันจากจุดที่พบศพแรก และนับตั้งแต่นั้นมาเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการค้นพบรองเท้ามนุษย์ ที่สวมรองเท้าส่วนใหญ่เป็นรองเท้าผ้าใบปีนเขา ซึ่งรองเท้าเหล่านี้ถูกคลื่นซัดมาเกยตื้นที่บริเวณทะเลชาลิตอย่างต่อเนื่อง โดยเจ้าหน้าที่ได้รวมๆแล้วมีมากกว่า 21 ครั้ง โดยการค้นพบที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนี้ทำให้สื่อทั่วโลกให้ความสนใจ และก่อให้เกิดทฤษฎีมากมาย ที่น่าสะพรึงกลัวตามมา โดยหนึ่งในทฤษฎีที่น่าสนใจ ซึ่งเกิดจากจินตนาการของผู้คนคือ 1. เกิดฆาตกรต่อเนื่อง และทฤษฎีนี้ก็ได้รับความนิยมมากที่สุด คือผู้คนเชื่อกันว่า มีฆาตกรโรคจิตที่ชื่นชอบในการตัดข้อเท้าของคน แล้วนำไปโยนทิ้งทะเล และทฤษฎีที่ 2 แก๊งอาชญากรรมและมาเฟีย โดยทฤษฎีนี้อาจจะเป็นการฆ่าตัดตอน แล้วทิ้งศพลงไปในทะเล เพื่อทำลายหลักฐาน ด้วยระยะเวลาที่ศพอยู่ในน้ำเท้าของศพอาจจะหลุดออกมาจากร่างได้ และทฤษฎีที่ 3 เครื่องบินตกหรือเรือล่ม และโดยทฤษฎีนี้อาจมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก จากอุบัติเหตุทางน้ำหรือทางเรือ โดยที่ไม่มีใครทราบ และชิ้นส่วนร่างกายก็ค่อยๆถูกพัดเข้าฝั่งไป และทฤษฎีที่ 4 การค้ามนุษย์ โดยเจ้าหน้าที่ยังเชื่อว่า เหตุการณ์เหล่านี้อาจจะเป็นฝีมือของขบวนการค้ามนุษย์ ที่ต้องการจะกำจัดเหยื่อนั่นเอง โดยผลสรุปทางวิทยาศาสตร์แล้ว เจ้าหน้าที่ได้ให้ปรากฏการณ์นี้ว่าไม่ใช่ฝีมือของฆาตกรรม แต่เป็นผลของการที่ร่างกายมนุษย์ ที่เสียชีวิตในน้ำเกิดการย่อยสลายตามธรรมชาติ จนทำให้เท้าของเขาหลุดออกมาจากร่าง ก่อนที่ร่างกายของเขาจะถูกกระแสน้ำพัดมาเกยตื้นที่ทะเล และเมื่อหักล้างทฤษฎีฆาตกรรมได้แล้วคำถามต่อมาคือ เท้าเหล่านี้เป็นของใคร และด้วยเทคโนโลยี DNA สมัยใหม่ เจ้าหน้าที่ก็สามารถระบุตัวตนของเท้าได้ และโดยส่วนใหญ่แล้ว สามารถอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้เป็นอย่างดี โดยส่วนใหญ่ของผู้คนที่สูญหาย โดยเจ้าหน้าที่ระบุว่า เท้าที่ถูกระบุตัวตนได้เกือบทั้งหมด ตรงกับรายชื่อ ผู้ที่ถูกแจ้งว่าสูญหายไปในก่อนหน้านี้ และแม้ว่าการระบุตัวตนนี้จะเป็นเรื่องที่น่าเศร้า แต่ก็ช่วยให้ครอบครัวของผู้เสียหายนี้ ได้รับคำตอบ และสามารถปิดฉากการรอคอย อันแสนยาวนานได้ โดยบทสรุปส่งท้ายนี้ จากคดีปริศนาสยองขวัญ สู่บทเรียนทางวิทยาศาสตร์ และเรื่องราวนี้ เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจที่มาแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของธรรมชาติ และเทคโนโลยี และรวมไปถึงพลังของนิติวิทยาศาสตร์ โดยเรื่องราวของวันนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้ และเรื่องต่อไป ผมจะหยิบยกเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ฟัง โปรดติดตามกันในตอนต่อไปนะครับ ส่วนวันนี้ สวัสดีครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ สามารถกดไลค์ กด Subscribe หรือจะกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสุข นำเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ มากกว่าการปล้น แต่นี่คือ โครงการการปล้นธนาคาร ที่ใหญ่ที่สุด ที่เคยเกิดขึ้นบนโลกนี้มา กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวสุขทุกคนนะครับ ก็กลับมาเจอกันเป็นประจำอีกเช่นเคย และวันนี้ ผมได้หยิบยกคดีดัง และเป็นอีกหนึ่งคดี ที่โด่งดังระดับโลก The Banco Central Burglary และเพื่อให้เข้าใจความยิ่งใหญ่ของคดีนี้ เราต้องมองว่ามันไม่ใช่การปล้นที่ธรรมดา แต่มันเป็นโครงการการก่อสร้างวิศวกรรม ที่ต้องใช้ทั้งทุน เวลา ความรู้เฉพาะทาง และรวมไปถึงการบริหารการจัดการที่ซับซ้อน และโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี 2005 ณ เมืองฟอร์ตาเลซา ที่ประเทศบราซิล ซึ่งในขณะนั้นประเทศบราซิลเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำทางสังคมสูง และยังรวมไปถึงเป็นแหล่งรวมของอาชญากรรมและผู้มีอิทธิพลอีกด้วย โดยจุดเริ่มต้นแผนการอันทะลวงโลกนี้ เริ่มขึ้นจากการรวมตัวของผู้เชี่ยวชาญ ที่แต่ละคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดา โดยพวกเขา เริ่มจากการขุดใต้ดิน โดยเขารู้ว่าการปล้นธนาคารนั้น มีระบบการรักษาความปลอดภัยที่สูงมาก และด้วยเทคโนโลยีในสมัยนั้น ไม่สามารถทำได้ และต้องหาจุดที่อ่อนที่สุดที่ไม่มีใครคาดคิด นั่นก็คือ ผืนดิน โดยต่อมาอเลเมาได้รวบรวมทีมงานกว่า 30 ชีวิต โดยเขา ได้คัดเลือกจากผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้าน ทั่วประเทศบราซิล และหนึ่งในนั้นคือผู้ที่มีความรู้ทางด้านธรณีวิทยา การวางผังเมือง และการคำนวณโครงสร้าง และยังรวมไปถึงการออกแบบและควบคุมการขุดอุโมงค์อีกด้วย โดยอเลเมานั้น ได้จ้างทีมขุดเจาะ ที่มีประสบการณ์ทำงานใต้ดินสูง และทำงานเกี่ยวกับใต้ดินมากว่า 20 ปี และต่อมา ทีมเทคนิคของอาลาเมา โดยเขามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านไฟฟ้า และอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อวางระบบไฟฟ้าและรวมไปถึงระบบไฟและระบบอากาศในอุโมงค์ เพื่อหลบหลีกเซ็นเซอร์ต่างๆและต่อมา เขาได้จ้าง Security และทีมรักษาความปลอดภัย ที่คอยรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดตลอด 24 ชั่วโมง โดยต่อมาอาลาเมา ได้ก่อตั้งบริษัทกามา ซึ่งเป็นบริษัทที่เขาก่อตั้งเอง และนี่เองที่ทำให้โลกต้องตะลึงกับความอัจฉริยะของเขา โดยอาลาเมานั้น ได้ตั้งบริษัทเพื่อบังหน้าไว้เพื่อที่จะทำการขุดอุโมงค์ใต้ดิน โดยดินที่เขาขุดออกมานั้น มีประมาณ90 ตัน และเดี๋ยวพวกเขา ได้เอาดินทั้งหมดนี้ไปทิ้งที่แม่น้ำ โดยโครงสร้างอุโมงค์ที่เขาทำนั้น โดยขนาดอุโมงค์ มีความสูงประมาณ70 เซน และกว้างพอดิบพอดี ที่จะให้สำหรับคนคนหนึ่ง คลานผ่านได้อย่างสะดวก และความแข็งแรงของผนังนั้น เขาปูด้วยพลาสติก เพื่อกันความชื้น และค้ำยันด้วยโครงไม้ ที่มีความแข็งแรงตลอดแนวเพื่อป้องกันการถล่มของดินทราย และต่อมา ระบบไฟฟ้าและระบบปรับอากาศ มีการลากสายไฟจากบ้านเช่าเข้าไปในอุโมงค์ เพื่อให้แสงสว่างจากหลอดไฟ และติดตั้งไฟเป็นระยะ และที่สำคัญคือ ระบบระบายอากาศในนั้น ที่ใช้พัดลมและท่อ PVC ขนาดใหญ่เพื่อหมุนเวียนและป้องกันการขาดออกซิเจน ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ในการทำงานใต้ดินเป็นเวลานาน และโดยโครงการนี้เขาใช้เวลาถึง3 เดือน ในการขุดเจาะอุโมงค์โดยทีมงานทั้งหมดนั้น ต้องทำงานตลอด 24 ชั่วโมง โดยไม่มีวันหยุดเลย โดยเมื่อพวกเขาขุดอุโมงค์จนครบแล้ว และได้เป้าหมายตามที่กำหนด เขา ก็เริ่มปฏิบัติการ โดยพวกเขา ต้องเผชิญหน้ากับคอนกรีตเสริมเหล็กหนา1 เมตร ซึ่งเป็นด่านสุดท้ายโดยทีมงานของเขา ได้ใช้เครื่องเจาะไฟฟ้า และไฮดรอลิก ที่ส่งพลังในการเจาะทะลุทะลวง ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายและส่งเสียงดังและสะเทือนเป็นอย่างมาก แต่ด้วยการทำงานจากใต้ดิน และเลือกช่วงเวลาสุดสัปดาห์และธนาคารได้ทำการปิดทำการ ทำให้เสียง และแรงสั่นสะเทือนถูกดูดซับไปจากเซ็นเซอร์และไม่สามารถตรวจจับได้การเลือกเงินที่จะขโมยของแก๊งนี้ มีความรอบคอบ และแก๊งนี้ ได้เลือกธนบัตรที่ใช้แล้ว พวกเขาขโมยเงินเฉพาะธนบัตรมูลค่า50 เลอัน ที่ถูกใช้งานแล้ว ซึ่งธนาคารกลางได้รวบรวมไว้เพื่อรอการตรวจสอบและทำลาย โดยธนบัตรเหล่านี้ แตกต่างจากธนบัตรใหม่ ที่เพิ่งพิมพ์ออกมาจากโรงงานเพราะจะไม่มีการบันทึกหมายเลข serial number ไว้ในระบบ ทำให้แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะติดตามจับกลุ่มคนร้าย และหลังจากนั้นเขาได้ใช้เวลาทั้งสัปดาห์ ในการขนย้ายเงินสดหนัก 3.5 ตัน ผ่านอุโมงค์กลับมายังบ้านเช่า และพวกเขาก็ได้ขนเงินขึ้นรถตู้ และรถบรรทุกหลายคันหลบหนีกันไปคนละทิศละทาง ก่อนที่พนักงานธนาคาร จะมาพบความจริงในเช้าวันจันทร์ ในช่วงหลายปีต่อมา สมาชิกเกือบทั้งหมดก็ได้ถูกจับกุม และมีบางคนที่เสียชีวิต และหนึ่งในผู้บงการ นั่นก็คืออาลีเมา โดยตัวเขาได้หลบหนีเจ้าหน้าที่นานกว่า 2 ปี ก่อนที่จะถูกจับในปี 2008 หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ สามารถกดไลค์ กด Subscribe หรือจะกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสุขนำเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับคดีฆาตกรรมปริศนา การเสียชีวิตของ Rey Rivera ซึ่งคดีนี้เป็นคดีที่แปลกประหลาดมาก และน่าฉงนใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีรายละเอียดที่ดูเหมือนจะขัดแย้ง จนทำให้คดีนี้กลายเป็นปริศนาที่ยังไม่คลี่คลาย กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ กลับมาเจอกันเป็นประจำอีกเช่นเคยเหมือนเดิม แล้ววันนี้ผมก็ได้หยิบยกคดีที่แปลกประหลาดอีกหนึ่งคดี มาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน โดยเนื้อหาของคดีนี้จะเป็นอย่างไร เราไปรับชมมาพร้อมกันเลยครับโดยชายที่มีชื่อว่า Rey Rivera เป็นนักเขียนและผู้ผลิตวิดีโอ อายุวัย 32 ปี ที่เพิ่งย้ายจากแคลิฟอร์เนีย มายังเมืองบัลติมอร์ ที่รัฐเมริแลนด์ เพื่อทำงานให้กับบริษัทเพื่อนสนิทของเขา ซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับการลงทุน โดยการหายตัวไปของ Rey Rivera โดยในช่วงเย็นของวันที่ 16 พฤษภาคม ในปีพ.ศ. 2549 หลังจากที่ภรรยาของเขาออกไปทำธุระนอกเมือง เรจึงได้รับโทรศัพท์จากใครบางคน โดยเรนั้นก็รีบเดินทางออกจากบ้านทันที โดยเรก็ไม่ได้ปิดคอมพิวเตอร์ของเขาที่เปิดทิ้งเอาไว้ และ 6 วันต่อมา เรถูกพบเป็นศพอยู่ที่ห้องประชุมที่ไม่มีคนใช้งาน โดยร่างของเขาทะลุหลังคาลงมา ซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ในระดับต่ำกว่าอาคารหลัก โดยจุดที่น่าสงสัยของคดีนี้ คือ ร่างกายของเร ที่ตกลงมาจากความสูง 14 ชั้น และยังทะลุผ่านหลังคาโลหะ ที่สร้างขึ้นอย่างแข็งแรง แต่ผู้เชี่ยวชาญได้ชี้ว่า หากเป็นการฆ่าตัวตาย ด้วยการกระโดดจากอาคารหลัก แรงส่งจะทำให้ร่างกายเขาตกลงไป ไกลกว่าจุดที่พบหลายสิบฟุต และจุดที่น่าสงสัยต่อมา สภาพร่างกายและรองเท้า โดยร่างกายของเร มีรอยฟกช้ำและบาดแผลหลายแห่ง แต่ที่น่าแปลกคือ แว่นตาของเขา กลับไม่แตกเสียหาย และรองเท้าแตะของเขา ก็ยังอยู่ที่เท้าอย่างน่าประหลาดใจ โดยการชันสูตรพลิกศพ ไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนว่า เป็นการฆ่าตัวตาย หรือฆาตกรรม และจุดที่น่าสงสัยต่อมา เจ้าหน้าที่ ไม่มีหลักฐานจากภาพวงจรปิดว่าเล เดินทางไปยังหลังอาคารหลักได้อย่างไร และไม่มีจุดใดบนหลังคา ที่ดูเหมือนจะเป็นจุดที่เขา จะสามารถกระโดดลงไปได้ และนอกจากนี้ ผู้ที่อาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียม ของโรงแรมแห่งนี้ยังยืนยันว่า ไม่มีใครได้ยินเสียงการต่อสู้ หรือเสียงคนตกแต่อย่างใด โดยเหตุการณ์น่าสงสัยก่อนการหายตัวไปของเร โดยในช่วง2 สัปดาห์ก่อนที่เรจะเสียชีวิต สัญญาณเตือนภัยที่บ้านของเร ได้ดังขึ้นถึง2 ครั้ง ในเวลาตีหนึ่ง ทั้งที่ไม่เคยเกิดเหตุเช่นนี้เลย โดยเพื่อนบ้านของเร เห็นว่าเร มีอาการหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด และรวมถึงตัวเรนั้น ยังถือไม้เบสบอลไปตรวจสอบรอบๆบ้าน โดยจากการตรวจสอบในห้องทำงานของเร เจ้าหน้าที่ได้พบจดหมายปริศนา ที่แปะเอาไว้อยู่หลังจอคอมพิวเตอร์ โดยจดหมายฉบับนี้ มีข้อความแปลกๆเกี่ยวกับสมาคมลับ ฟรีเมสัน และรายชื่อบุคคลในแวดวงบันเทิง ที่ตัวของเรนั้นชื่นชอบ รวมถึงข้อความอ้างอิงจากภาพยนตร์ในเกม ซึ่งมีฉากที่ตัวละคร กระโดดทะลุจากกระจกหลังคา และมีวลีเด็ดที่เขาชื่นชอบเป็นอย่างมาก โดยการวิเคราะห์ของเจ้าหน้าที่ FBI เจ้าหน้าที่ ได้วิเคราะห์จดหมายฉบับนี้ และลงความเห็นว่า จดหมายฉบับนี้ ไม่ใช่จดหมายลาตายแต่อย่างใด แต่เป็นข้อความที่เขียนขึ้นโดยเร ที่มีความคิดสร้างสรรค์ และอาจมีปัญหาด้านสุขภาพจิต แต่โดยอย่างไรก็ตาม ภรรยาของเรได้ยืนยันว่า เขาเป็นคนที่มีความสุข และไม่มีอาการป่วยทางจิตแต่อย่างใด โดยสถานะของคดีนี้ยังคงเป็นปริศนา โดยจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจ แม้ว่ากรมตำรวจบัลติมอร์จะสรุปคดีนี้ว่า อาจจะเป็นการฆ่าตัวตาย แต่แพทย์ชันสูตรศพและทีมสืบสวน กลับมีความเห็นไม่ตรงกัน โดยแพทย์ชันสูตรยังคงระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่า ไม่สามารถสรุปได้ และคดีนี้ยังคงเปิดอยู่ ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสืบสวนเพื่อนร่วมงานของเร โดยหนึ่งในข้อมูลที่น่าสนใจ ที่ถูกเปิดเผยคือ มีบุคคลหนึ่งพยายามที่จะไปรับคอมพิวเตอร์ของเร ที่ตำรวจได้ยึดเอาไว้หลังจากเกิดเหตุ แต่ก็ไม่สำเร็จ โดยเจ้าหน้าที่ได้สืบสวนไปยังเพื่อนและเจ้านายของเร ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญของคดีนี้ และเขายังคงปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ และสั่งห้ามพนักงานในบริษัทคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ และนี่ยังเพิ่มความน่าสงสัยให้กับบทบาทของเขาในเหตุการณ์นี้อีกด้วยหากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ สามารถกดไลค์ กด Subscribe หรือจะกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสุขนำเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาเจอกันเป็นประจำอีกเช่นเคย และวันนี้แอดมินก็ได้หยิบยกเรื่องราวคดีดัง ที่ถึงแม้เวลาจะผ่านไปนับ10 ปี แต่ใครที่เกิดทันในยุคนั้น ก็คงจะจำคดีนี้ได้เป็นอย่างดี โดยการหายตัวไปของ Lars Mittank ชายผู้ทิ้งทุกสิ่งเอาไว้ แต่กลับไม่พบร่องรอยของเขาแม้แต่นิดเดียว โดยจุดเริ่มต้นเรื่องราวของคดีนี้ต้องย้อนกลับไปในวันที่ 30 มิถุนายน ในปีพ.ศ. 2557 โดย Lars Mittank เป็นชาวเยอรมนีด้วยวัยอายุเพียง 28 ปี โดย Lars Mittank เป็นคนที่มีบุคลิกเรียบง่าย และเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง และยังรวมไปถึงการไปเที่ยวกับเพื่อนๆ ในช่วงวันหยุดอีกด้วย โดยการเที่ยวล่าสุดของเขานั้น เขาได้ไปพร้อมกับเพื่อน 5 คน ที่รีสอร์ทโกลเด้นแซนด์ในบัลแกเรีย ซึ่งที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมสำหรับผู้ที่มาท่องเที่ยวในบริเวณนี้ ด้วยเหตุการณ์ในวันแรกนั้น ลาสและเพื่อนๆ ก็ได้ใช้ชีวิตพักผ่อนตามปกติบนชายหาดของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นการเล่นฟุตบอล และเที่ยวคลับในยามค่ำคืน แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆของลาสสังเกตเห็นว่าเขา มีอาการเบื่อหน่าย กับการที่ต้องมาเที่ยวแบบเล็กๆแบบนี้ โดยสังเกตเห็นลาส กินอาหารได้น้อยลง แต่ก็ไม่มีอะไรผิดปกติไปมากกว่านี้ และต่อมาในคืนวันที่ 6 กรกฎาคม ซึ่งเป็นคืนสุดท้าย ของการพักผ่อนและเพื่อนๆของลาส โดยพวกเขา ได้นัดกันไปดูการแข่งขันฟุตบอลโลกที่บาร์แห่งหนึ่ง ซึ่งลาสเป็นแฟนคลับของทีมเวอร์เดอร์เบรเมน และจนกระทั่งในเวลาต่อมาลาส ก็ได้มีปากเสียงกับแฟนบอล ชาวเยอรมนีกลุ่มหนึ่ง ซึ่งคู่กรณีของลาสก็เป็นแฟนบอลต่างถิ่น โดยแมตช์นั้นเป็นแมตช์ที่แข่งกับทีมบาเยิร์นมิวนิก แต่โดยอย่างไรก็ตาม การทะเลาะวิวาทในบริเวณนั้น ก็จบลงด้วยดี โดยหลังจากนั้น ลาส เขาก็ได้แยกตัวจากเพื่อนๆ และหลังจากเวลาผ่านไปเพียงไม่กี่ชั่วโมง ลาส ก็ได้กลับเข้ามาในสภาพที่ถูกทำร้าย โดยเขาบอกว่า ถูกชายฉกรรจ์สองคนที่ไม่รู้จัก ซึ่งตัวของลาสเอง ก็เดาว่าชายคนนั้นจะเป็นชาวรัสเซียและบัลแกเรีย โดยชายคนหนึ่งได้ต่อยไปที่เบ้าหูของลาสจนทำให้แก้วหูของเขาได้รับความเสียหาย โดยในเช้าวันรุ่งขึ้น ลาสก็ได้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลในเมือง และแพทย์ก็วินิจฉัยว่า แก้วหูของลาส ได้รับความเสียหายและแนะนำให้ตัวเขางดเว้นการเดินทางโดยใช้เครื่องบิน เพราะเนื่องจากความกดอากาศอาจจะทำให้แก้วหูของลาสได้รับการเสียหายอย่างถาวรไปเลย หลังจากที่ลาสได้ยินคำนั้น เขาจึงได้ตัดสินใจให้เพื่อนๆ เดินทางกลับเยอรมนีไปก่อน โดยที่เขา จะหาโรงแรมพักแถวนี้ แล้วบินตามเพื่อนไป ต่อมาหลังจากที่เพื่อนๆของลาส ได้กลับไปหมดแล้ว ตัวของลาส ก็ได้เริ่มต้นแสดงพฤติกรรมที่ผิดปกติ อย่างเช่น การเช็คอินที่โรงแรมใกล้สนามบิน ลาส ได้เช็คอินที่โรงแรม Hotels Color Rana ซึ่งอยู่ใกล้สนามบิน และดูเหมือนว่าเขา กำลังวางแผนที่จะบินกลับบ้านในวันพรุ่งนี้ แต่ในค่ำคืนนั้น พฤติกรรมของเขา ก็เริ่มแปลกไปอย่างเห็นได้ชัด และหลังจากนั้นเพียงไม่นานตัวของลาส ก็ได้โทรศัพท์ไปหาแซนล่าผู้เป็นแม่ของเขา และได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เขาฟัง พร้อมกับบอกว่าเขา รู้สึกไม่ปลอดภัย ที่มีคนตามเขาอยู่และขอให้แม่ของเขา ยกเลิกบัตรเครดิตทั้งหมด โดยการโทรศัพท์ครั้งสุดท้ายของลาส เกิดขึ้นในเช้าวันที่ 8 กรกฎาคม โดยลาส ได้ไปที่สนามบิน จากนั้น เขาก็ได้กลับไปพบแพทย์อีกครั้ง และตัวของลาส ก็ได้โทรศัพท์หาแม่ของเขาเป็นครั้งสุดท้าย พร้อมกับบอกว่าพวกเขา จะไม่ยอมให้ลาสขึ้นเครื่องบินไป แม่ได้พยายามปลอบใจลาส แต่ทันใดนั้น สายก็ถูกตัดไปอย่างกระทันหัน เมื่อพนักงานเห็นลาส ตัวของเขา ก็มีอาการตกตระหนักเป็นอย่างมาก และบอกกับเจ้าหน้าที่ว่า ฉันไม่อยากตายที่นี่ ฉันต้องออกไป ฉันต้องออกไป โดยในเวลาต่อมากล้องวงจรปิดของสนามบิน ก็ได้จับภาพลาส วิ่งออกจากอาคารผู้โดยสารอย่างรวดเร็ว โดยตัวของลาส ได้มองไปบริเวณรอบๆราวกับกำลังถูกตามล่า ก่อนที่เขา จะวิ่งไปที่ลานจอดรถ และปีนข้ามลวดหนามพร้อมกับหายตัวไปในทุ่งหญ้า และป่าบริเวณใกล้เคียง โดยในปัจจุบันการหายตัวไปของลาสยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ โดยตลอด 11 ปีที่ผ่านมา ไม่พบแม้กระทั่งศพ และร่องรอย ในการหายตัวไปของเขาเลย จนกระทั่งในปี 2525 หรือปีนี้นั่นเองสำนักข่าวได้มีข่าวลือว่า พบชายคนหนึ่ง ที่มีลักษณะคล้ายลาสแต่ก็ยังไม่ได้รับการยืนยัน อย่างเป็นทางการในที่สุด หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ สามารถกดไลค์กด Subscribe หรือจะกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสุข นำเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ